มีคนเงิบ โฟม ภรรยาเจมส์จิ เคลื่อนไหวล่าสุด รถทัวร์ถอยแทบไม่ทัน อยู่ๆก็งานเข้าสำหรับสาวโฟม ภรรยาสาวของพระเอกดังเจมส์จิรายุ ที่โดนดึงดราม่ามาเต็มๆ หลังไลฟ์สดคู่กับคุณสามีแล้วก็มีการใช้คำพูดคำจา ที่อาจจะแสลงหูชาวบ้าน หาว่าไม่ให้เกียรติเจมส์จิ แต่ดันโดนใจสามีเขาจังๆ จนตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำอีก ซึ่งดราม่าเรื่องนี้ก็ลุกลามไปเรื่อยๆ เพจแล้วเพจเล่าก็เอามาวิจารณ์แล้วก็คอมเมนต์เสียๆหายๆ แต่ถึงจะโดนทัวร์ลงแบบงงๆมาหลายวัน ล่าสุดสาวโฟมก็เหมือนจะ ด้อนท์แคร์ แล้วก็เคลื่อนไหวล่าสุด ไลฟ์โชว์ทำเค้กแบบสวยๆ ไม่กระโดดลงมาต่อล้อต่อเถียงด้วย เรียกว่าใช้ความนิ่งสยบดราม่าไปเต็มๆ ทางด้านคุณสามีอย่างเจมส์ก็ได้ออกมาปกป้องภรรยาโดยได้บอกว่า คลิปไวรัลเป็นเพียงการแกล้งกัน ผมชอบกวนเขาเพราะมันน่ารักดี คลิปสิบวิอาจจะอธิบายความรักของเราไม่หมด เจมส์ได้เผยว่าโฟมนอยบ้าง แต่ก็เข้าใจดี พร้อมกับย้ำว่านี่คือตัวตนของทั้งคู่ เราขี้เล่นกันแบบนี้อยู่แล้ว เรื่องกลัวภรรยาเป็นแค่การแสดง ผมพ่อบ้านใจกล้า อ้าว ผัวเขาบอกว่าแค่เรื่องแกล้งกันเล่น ไม่โกรธไม่โมโหแล้ว พวกชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองที่เสนอหน้าเป็นห่วง เอ้ย ที่ออกโรงเป็นห่วงเจมส์จิ ก็ม้วนเสื่อกลับบ้านให้ไวเลยจ้างานนี้ เอ็นดู ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ